สวัสดีครับ จากเพจนูนาช็อปนะครับ ขอขอบคุณลูกค้านะครับที่ยังไม่ลืมกันนะครับ ทั้งลูกค้าเก่าและใหม่นะครับ ที่สั่งเสื้อจากร้านนูนาช็อปนะครับ เป็นเสื้อยืดนะครับ เสื้อสกรีนนะครับ เสื้อคู่เสื้อครอบครัวนะครับ ยังยินดีให้บริการนะครับ สถานการณ์โควิด รอบ 1 รอบ 2 รอบ 3 ที่ผ่านมานะครับ ร้านนูนาช็อปเองก็ต้องปรับตัวนะครับ อาจจะไม่ได้ออกตลาดนะครับ เหมือนเช่นเคยนะครับ ไม่ว่าตลาดที่ขอนแก่นและชัยภูมินะครับ ก็ไม่ค่อยได้ออกไปนะครับ ถ้าใครเจอคลิปนี้ก็แวะเข้ามาทักทายสั่งเสื้อกันได้นะครับ ต้องขอขอบคุณลูกค้าเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ยังไม่ลืมเพจนูนาช็อปนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับสำหรับคลิปนี้ก็เชิญชวนให้สามารถสั่งสินค้าได้นะครับ ทางเพจนูนาช็อปได้นะครับ เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตไปแพ็คสินค้าก่อนนะครับ เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตแพ็คสินค้านะครับสำหรับลูกค้าที่สั่งสินค้านะครับ ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับลูกค้าที่ยังไม่ลืมกันนะครับนูนาช็อปอาจจะไม่ค่อยได้ไลฟ์สดเสื้อหมูนะครับ เสื้อคู่เสื้อครอบครัว แต่เราก็ยังขายอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมสั่งสินค้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ